เรามาบัดน,นี้ลพ่อแม่เอ้ยคีดถอดตังแต่กี่สมัยเก่าเข้าหลังสมัยผู่าายังบนเอาตายดอกคู่นา้นงางามกะงาำแถบบัวแกแปรผงแต่งเล็บปอดแดงแสงบอ่อเลื่องเป็นไทยแถบพ่อแม่เฮ้าแต่อดีตตอนเข้าคนองเก่าเฮ้าสมัยไปทางใดบ่บมีรถขี่ละ ดอกไม้ลอการไปมาบ่มีหอคือคนสมัยใหม่อันตรายกะบ่ไดมีหน่อยเปมนห้างสพาผู้เป็นนายขี่มาทำลาชกาหลวงประชาจนทั้งฝูงขี่เกวียนดอกเวียงอ่อนไปข็มองเหมือนฝือบ่มี อบาทเหตุไปในเขตป้าหม่ฉันี่ห้องดอกสัวเซลซุปมโนแขกแก้วโมนังนันเป็นแสนไปในแดนดงเขาป้าเราแก้มกอมีมูเสือหรือสาตาสิคข้นืางเยอะโอเดโนเขียวไวลืลิงกองเกี่ยวเขียวลวนดอกทองงา ทรมาชาติแม่นาำห่วยห้องของเหวบ่มีภัยทําลายป่าดงแดนใหม่อยากกัได้เหตท้าหาง่ายคน่บลายทางบ่ดีขายสิกะบ่แพงฝนกะบ่คยอยแรงงทรมาชาติดเดิมดาฝูงในทุนบ่ทํามาบ่ทํามามือทำดอกไร้ไม่เครื่องจากฝนบ่ทันใดมีมากโขนตา อลัสอนเฮแม่ป่าสมัยกี่ดอกก่อนเฮาคำพ่อยเอ้ยคำแลงว่าเสียงโคเข่าดังตึงตึงก่อนเสียงมันดังดังกองเสียงของเอ้ยน้องมันคือเสียงคอยเสียงเฮ Oh. Uh -huh.